ประวัติศาสตร์นอกพงศาวดารสวัสดีค่ะ โหรเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ผูกพันกับเรื่องราวต่างประเทศไทยมาอย่างยาวนานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพิธีต่างๆในราชสำนัก หรือแม้แต่การตั้งศาลค่ะ เราเคยเล่าเรื่องราวของโหรประจำตัวของพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อดีตอธิบดีกรมตำรวจ ในยุคที่ตำรวจไทยรุ่งเรืองและแข็งแกร่งที่สุดยุคหนึ่งค่ะ อย่างหลวงสุวิชานแพทย์ไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งในตอนนั้นนะคะ ท่านได้มาจัดการเรื่องราวของการตั้งศาลท้าวมหาพรหมว่ากันว่าในช่วงแรกของการสร้างก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมากมาย ทำยังไงก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้สักที ซึ่งในตอนนั้นพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ประธานกรรมการบริหารโรงแรมเอราวัณในสมัยนั้นได้ติดต่อขอความช่วยเหลือจากท่านอาจารย์พลเรือตรีหลวงสุวิชานแพทย์เป็นการด่วนค่ะ และแน่นอนว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดี ผ่านการแนะนำของหลวงสุวิชานแพทย์ ซึ่งในวันนี้ยังมีอีกหลายเรื่องราวที่อยากจะหยิบยกมาเล่าให้ฟัง ซึ่งเป็นเรื่องราวสุดมหัศจรรย์ของโหรชื่อดังท่านนี้ค่ะ ท่านพลเรือตรีหลวงสุวิชานแพทย์ราชนาวี ได้กล่าวถึงการคิดทำงานใหญ่ของบุคคลสำคัญ ที่มักจะมองข้ามการเซ่นบวงสรวงต่อเจ้าที่เจ้าทาง อย่างเช่น การก่อสร้างโรงละครแห่งชาติของกรมศิลปากรที่ทดแทนหลังเก่าที่ถูกเพลิงไหม้ไปเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2503 และได้รับงบประมาณเพื่อที่จะสร้างใหม่ค่ะ และทำพิธีวางศิลาฤกษ์ในวันที่ 5 ธันวาคม 2503 นั้น ซึ่งเดิมทีคุณหลวงวิจิตรวาทการ อดีตปลัดบัญชาการสำนักนายกรัฐมนตรีได้รับมอบหมายให้เป็นประธานกรรมการจัดสร้าง แต่ยังไม่ทันที่ผลงานจะเรียบร้อยค่ะ อดีตปลัดบัญชาการก็ได้ถึงแก่อนิจกรรมเสียก่อนในวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2505 ต่อมาจอมพลถนอมกิตติขจร ครั้งเป็นพลเอก ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีก็ได้รับมอบหมายแทนค่ะ เพียงเริ่มผลงานประธานคนใหม่ก็ล้มเจ็บลงค่ะ ท่านอาจารย์คุณหลวงสุวิชานแพทย์ได้รับเชิญให้ไปตรวจสอบสถานที่ดู ปรากฏว่าสถานที่ก่อสร้างโรงละครแห่งชาติ เดิมเป็นพระราชวังของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ และการก่อสร้างไม่ได้ขออนุญาตก่อน เลยมีเหตุบันดาลให้เป็นไป เมื่อเป็นดังนั้นจึงต้องทำพิธีบวงสรวงขอขมาลาโทษและจัดสร้างพระบรมรูปถวายเมื่อโรงละครแห่งชาติสร้างเสร็จแล้วนับแต่วาระนั้นท่านจอมพลถนอมกิตติขจรก็หายวันหายคืนค่ะเรื่องต่อมานี้ก็น่าขนลุกไม่แพ้กันค่ะท่านรัฐมนตรีอภัยจันทวิมลอดีตรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการเคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อครั้งท่านติดตามพลเอกมังกรพรหมโยธีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในสมัยนั้นไปพักผ่อนที่แก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนั้นรถยนต์ที่โดยสารไปคว่ำกลางทางอาจารย์ฝรั่งถึงกับซี่โครงหักส่วนตัวท่านฟกช้ำดำเขียวค่ะท่านเล่าต่อไปว่าในปีต่อมาข้าพเจ้าได้รับแต่งตั้งจากคุรุสภาให้เป็นผู้อำนวยการชสร.การชุมนุมเพื่อการศึกษาระหว่างภาคเรียนฤดูร้อนณจังหวัดอุบลราชธานีและได้มีการจัดให้ผู้เข้าร่วมชุมนุมไปทัศนาจรณเมืองเรณูนครอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมกิจการได้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยแต่รถยนต์ฟอร์ดคันที่ข้าพเจ้าโดยสารไปกับบุตรชายชื่ออากรและบุตรีหญิงชื่ออรพินเกิดคันส่งหลุดรถคว่ำตกถนนไปอยู่ข้างทางที่อำเภอม่วง30คนขับรถกับบุตรทั้งสองคนไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ข้าพเจ้าเคราะห์ไม่ดีนางนาคู่กับคนขับรถถูกกระจกหน้ารถชนริมฝีปากบนแตกเลือดไหลต้องกลับมาให้นายแพทย์ชลวิทย์ชุติกรผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุบลราชธานีเย็บบาดแผลให้ถึง12เข็มค่ะหลังจากที่ข้าพเจ้าทราบว่าคุณหลวงสุวิชานแพทย์เป็นผู้ที่มีความสามารถมองเห็นเหตุการณ์ต่างๆว่าเกิดขึ้นเพราะเหตุไรข้าพเจ้าจึงปรารถนาที่จะไปปรึกษาท่านว่าเป็นเพราะเหตุไรข้าพเจ้าจึงประสบอุบัติเหตุรถคว่ำอยู่บ่อยครั้งข้าพเจ้าไม่รู้จักกับคุณหลวงสุวิชานแพทย์เป็นการส่วนตัวแต่ทราบว่าเพื่อนของข้าพเจ้าคนหนึ่งคือนายชุนอรุณโรจน์คุ้นเคยกับคุณหลวงวิชาญแพทย์ข้าพเจ้าจึงได้ขอให้เขาพาข้าพเจ้าไปพบกับคุณหลวงวิชาญแพทย์และเมื่อได้พบกันแล้วข้าพเจ้าก็ได้เล่าเรื่องต่างๆดังกล่าวให้ท่านฟังคุณหลวงสุวิชานแพทย์นั่งหลับตาเข้าสมาธิอยู่ครู่หนึ่งแล้วบอกกับตัวข้าพเจ้าว่าที่ตั้งสอสอตั้งอยู่ในรัศมีของหนองน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีดวงวิญญาณของบุคคลที่ตายไปนานแล้วยังคงสิงสถิตอยู่ณบริเวณนั้นดวงวิญญาณนั้นยังคงอาละวาดอยู่จึงทำให้ข้าพเจ้าประสบอุบัติเหตุรถคว่ำอยู่เนืองๆข้าพเจ้าได้ชี้แจงว่าในระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่ที่สอสอ.ก็ได้มีการบำเพ็ญกุศลและประกอบพิธีสงฆ์ตามประเพณีอยู่เสมอแต่คุณหลวงสุวิชานแพทย์บอกว่าการบำเพ็ญกุศลเช่นนั้นยังไม่ถึงดวงวิญญาณที่สิงสู่อยู่ที่สอสอ.ท่านจึงแนะนำให้ข้าพเจ้า นิมนต์พระ5รูปมาฉันพระตาหารเพลและกรวดน้ำโดยกล่าวว่าขออุทิศส่วนกุศลให้แก่วิญญาณที่สิงอยู่ณที่นี้จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดครั้นข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามคำของคุณหลวงสุวิชานแพทย์และได้มีการจัดตั้งศาลพระภูมินอกจากนั้นนายประมูลพลโกฏผู้อำนวยการสอสอคนปัจจุบันก็เคยบอกแก่ข้าพเจ้าว่าที่สอสอมีดวงวิญญาณของพระเจ้าชัยบุรีสถิตอยู่อย่างไรก็ดีภายหลังที่ทำบุญเลี้ยงพระ5รูปและอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณที่สิงสู่อยู่ณที่นี้จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดข้าพเจ้าก็มิได้ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำอีกเลยและนี่ก็คือเรื่องราวสุดอัศจรรย์ของหลวงสุวิชานแพทย์โหรชั้นนำของไทยอีกคนค่ะที่สามารถแก้ปัญหาเรื่องราวต่างๆให้ประเทศชาติมานักต่อนักค่ะ